I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
I told you in the first song, I'll tell you in another.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
I don't have a girlfriend, my
เอานะครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนายชายเอเน็ตนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมา สอนนะครับวิธีการสมัครคอร์สเรียนนะครับของผมเองนะครับก็โอเค อย่างแรกนะครับผมให้เราเข้าดิส บ้านพี่หมูดในตำนานนะครับดิสนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ดิสไปให้ ไม่ใช่ส่งดิใต้ล่าง description แล้วกันนะครับก็เข้ามานะครับโอเควิธีการสมัครนะครับผมอย่างแรกนะครับให้เราเตรียมอั่งเปาจำนวน200 บาท นะครับก็โอเคเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ เตรียมอั่งเปานะครับจำนวน200 บาทนะครับแล้วก็ ทำการเปิด ticket นะครับเปิด ticket ขึ้นมานะครับโอเค ผมอยู่2คอร์สนะครับก็คือจะมีคอร์สของสอนเขียนโปรธรรมดานะครับคือแบบพื้นฐาน นะครับผมเนื้อหาตามนี้เลยนะครับแล้วก็คอร์สสอน crack นะครับผมนะราคา500 บาทนะครับถ้าเกิดมากับเพื่อน2คนนะครับผมจะลดเหลือ800 บาท นะครับก็โอเค นะครับถ้าใครสนใจจะสมัครคอร์ส crack นะครับก็ ping นะครับผม ping ไอคนที่มันชื่อว่าไอ ผมอะไรวะ ไอเนี่ยไอคนที่ชื่อเซนเนี่ยนะครับ ping ไอเบนี่นะครับผมนะโอเคประสบการณ์ในการ crack ของมันนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมได้ระบุอะไรไว้หมดแล้วนะครับผมนะก็ราคา500 บาทนะครับโอเคผมจะมาสอนสมัครคอร์สเรียนธรรมดาก่อนนะครับก็คือ นะครับผมเราเปิดเขาเรียกว่า ticket ขึ้นมานะครับแล้วก็พิมพ์คำสั่ง นะครับ พิมพ์คำสั่งแล้วว่าลืมโทษพิมพ์ help ก็ได้นะครับพิมพ์ ไม่ใช่หรอก register ไปเลยนะครับ register นะครับขีดตามด้วย ภาษาเราอยากจะเรียนนะครับเช่นนี้นะครับภาษา Lua หรือว่าภาษาธรรมดานะครับก็ register Lua นะครับก็ตามนี้เลยเนาะ LUA นะครับแล้วก็เว้นแล้วก็ตามด้วยลิงก์อั่งเปานะครับกด enter 1ครั้งนะครับ นะครับพอ เราสมัครเสร็จแล้วนะครับผมนะดิสก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับคือเด้งห้องต่างๆนะครับเราสามารถจะเข้ามาดูต่างๆได้เลยนะครับแล้วก็ นัดเวลาเรียนนะครับผมนะเรียน วัน จันทร์นะครับผมถึงวันพฤหัสนะครับผมนะคอร์สนี้มี 4-5 วันนะครับเรียนเริ่มเรียนเวลา 1 ทุ่มกว่าๆนะครับผมนะเนื้อหา ก็จะสอนทั้งหมดนะครับผมที่ได้ตั้งเอาไว้นะครับ ก็โอเคนะครับมีพวกแหล่งข้อมูลหรือว่า free source แจกด้วยนะครับผมนะก็ สามารถเข้ามาดูดแล้วก็ไปใช้ได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีพวกภาษาอื่นเช่นพวกPHP นะครับ C Sharp หรือว่าบอท Python ก็มีนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับผมนะก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบเพียงนี้นะครับก็ เปิดรับเรื่อยๆนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้เจอเกมเจนครับบาย